สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกจุดขาย Geppo กับ Haki นะครับ Geppo ก็อยู่เกาะนี้เลยครับ ข้างหลังเกาะเลยครับ แต่ผมตัดให้ครับถ้าไปถึงแล้ว นะครับให้เราไปข้างหลังเลยนะครับ นะครับราคาหนึ่งแสนบาทครับ จะว่าแพงหรือไม่แพงก็ไม่รู้นะครับ มันก็ไม่แพงมากครับมันเก็บง่าย แต่ถ้าเป็นแรกๆแอดมินเขาน่าจะขายหมื่นหนึ่งครับ น่าจะใช่มั้งหรือไม่ใช่ไม่รู้ครับ แล้วก็ Haki ก็อยู่เกาะนี้เลยครับอยู่ข้างหลังเหมือนกันครับแต่ผมตัดให้ครับถ้าไปถึงแล้ว ถึงแล้วครับ นะครับ อ้อยเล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 ย นี่ครับ ราคาสองแสนห้า ถูกมากเลยครับ บ๊ายบายครับ